สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง Jarenspd แล้วเย้ ห่างหายไปนานเลยนะคะ กับการรีวิวของวันนี้นะคะ ก็เลยถือโอกาสมาทำ favorite supplement of the year นะคะ ที่เจนทานมาสักพักแล้ว แล้วรู้สึกว่าเห็นผลและอยากจะมาแนะนำแล้วก็บอกต่อเพื่อนๆนะคะ ว่าแบบไหนยี่ห้ออะไรที่เจนกินในช่วงนี้เรารู้สึกว่ามันโอเค ใครที่ตามเจนมานานนะคะ จะสังเกตได้ว่าก่อนหน้านี้เจนจะแบบมีผิวที่ไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกคน ซึ่งจะบอกว่าวันนี้แต่งหน้าเบามาก อยากให้เห็น แล้วผิวหน้าคือ glow มาก ช่วงนี้คือ glow สุดๆ แล้วก็แบบผิวใสมากนะคะ เลยอยากจะมาบอกต่อกัน ซึ่งตัวที่เจนทานอยู่นะคะ แล้วก็เป็นตัวเดียวเลยนะคะ ที่ทานอยู่ตอนนี้ก็คือ Vida Collagen แล้วก็ Vida Glutamax นะคะ คือ ส่วนหนึ่งของห่อที่หมดแล้ว อยากจะให้ทุกคนได้รู้ว่า เจนเก็บไว้นะ เพื่อที่จะมาโชว์ให้ทุกคนดูว่าเจนกินจริงๆ ซึ่งนี่จะบอกว่าเจนมีแบบซองใหญ่เลยนะคะ ก็คือกินไปเลยจุกๆนะคะ ก่อนหน้านี้เจนอะมีโอกาสได้กินนะคะ ของ Vida Glutamax แล้วก็ Vida Collagen Q10 เนี่ย ตอนนั้นช่วงนั้นที่กินอะรู้สึกผิวใสขึ้น แล้วก็หน้าไม่โทรมเลย ซึ่งแบบว่าไม่ได้คิดไปเองนะ คือเพื่อนหลายๆคนก็ทัก เพื่อนที่แบบทำงานก็ทักว่าทำไมเจนแบบว่าหน้าช่วงนี้หน้าไม่ค่อยโทรม ซึ่งตอนนั้นก็แบบไม่ได้สังเกตตัวเอง เพราะว่าเราเห็นหน้าตัวเองทุกวันเนาะ แล้วก็รู้สึกว่า แบบ อาจจะเป็นเพราะว่าเรานอนเยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่คือวันช่วงนั้นก็คือไม่ได้นอนเยอะอะไรนะ คือกินทุกวันแล้วก็กินสูตรแบบเร่งด่วนด้วย เรารีวิวตัวนี้ไปแล้วในบล็อกของเรานะคะ ใน Lemon Egg ซึ่งใครที่ ตามเราก็อาจจะเคยเห็นผลนั้นไปแล้ว แล้วเราก็กินต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ครบประมาณแบบ น่าจะเดือนกว่าๆได้แล้ว กินต่อเนื่องมาเรื่อยๆ แล้วรู้สึกว่าผิวใสขึ้นจริง แล้วก็แบบประจำเดือนมานะช่วงนี้แต่คือสิวไม่ขึ้นเลย ผิวมันดูแบบเรียบเนียนมากทุกคนดูดิ อันนี้แต่งหน้าแค่แบบกันแดด cushion บางๆนะคะ แล้วก็มีปัดแก้ม คือแบบผิวใสมาก อันนี้คือผิวตัวนะคะ ที่ไม่ได้ทาอะไรเลย อันนี้แบบแสงธรรมชาตินะคะทุกคน ให้ดูว่าแบบ ผิวมันมีความแบบเล่นแสงเงาอะทุกคน ถึงแบบมันไม่ได้ขาวแบบว่าขาววิ้ง แต่ว่ามันรู้สึกได้นะคะ ว่าผิวค่อยๆใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าภายใน1สัปดาห์เนี่ยมันจะรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงเลยก็คือมันจะรู้สึกว่าผิวลื่นขึ้นเนียนขึ้นนะคะ ประมาณ2สัปดาห์ก็จะรู้สึกว่ามันผ่องขึ้น แล้วก็ 3-4 เดือนเนี่ยใครที่มีฝ้ากระรอยสิวอะไรเงี้ยมันจะลดลง คืออันเนี้ยประมาณ1สัปดาห์มันก็จะเห็นผลแล้วนะคะ จะรู้สึกได้เลยว่าผิวมันลื่น แล้วมันก็จะลื่นๆ ทาครีมก็จะลื่นๆ รู้สึกว่าผิวมันดูเนียนๆ หรือว่าที่สำคัญคือผิวจะชุ่มชื้นขึ้นจริงๆ แบบ เจนจะแบบมีอะไรลอกแถวๆก็คือไม่ค่อยลอกละมีลอกนิดหน่อยแต่ว่าแบบไม่ได้ลอกน่าเกลียดเหมือนตอนที่แบบ seb derm ขึ้นหนักๆเหมือนตอนที่แบบ หลายเดือนที่ผ่านมาก็สัปดาห์ที่2นะคะจะเห็นได้ว่าผิวหน้าดูสดใสขึ้นดูอิ่มฟูมากขึ้นผิวดูเนียนรูขุมขนจะดูเล็กลงให้ดูรูขุมขนตอนนี้ เวอร์ปะเวอร์นะสัปดาห์ที่ 3 4 นะคะก็จะเห็นว่าใครมีริ้วรอยก็จะเห็นว่าริ้วรอยมันดูตื้นขึ้นก็แนะนำให้ทานต่อเนื่องนะคะก็จะเห็นผลลัพธ์ได้แบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นซึ่งใครที่กลัวว่าตัวนี้อันตรายคือไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าเขาอะขายมามากกว่า7ปีแล้วแบบเคยกินยี่ห้อนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง Vida Glutamax นะคะก็มีส่วนช่วยในการลดการอักเสบของผิวด้วยก็คือแบบใครที่เป็นสิวอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยเรื่องนี้ด้วยนะคะทางแบรนด์เนี่ยเขาก็แนะนำให้เราเนี่ยกินคู่กันนะคะ Glutamax กับ Q10 Collagen นะคะมันก็จะเห็นผลแบบเห็นผลคู่กันยิ่งขึ้นไปสารสกัดของเขานะคะก็นำเข้าแบบพรีเมียมมากๆจากญี่ปุ่นเลยมีแบบ เล็กด้วยขายที่ 7-Eleven นะคะทุกสาขาเลย99 บาทนะคะมีทั้งหมด7แคปซูลนะคะใครอยากได้แบบกล่องแบบ3ซองนะคะ21เม็ดเนี่ยก็หาซื้อได้ตามวัตสันทุกสาขาเลยนะคะราคา285 บาทก็แบบนี้นะคะซองแบบนี้30เม็ดนะคะก็คือ399 บาทหาซื้อได้ตามบูธนะคะทุกสาขาทั่วประเทศเลยจะบอกว่าซองนี้คุ้มสุดนะคะใครแบบกินยาวๆคือแนะนำซอง30แบบเราไม่ต้องแกะบ่อยแบบเป็นซอง10แกะกินได้เลยแบบง่ายชีวิตง่ายมากวิธีการทานของตัวนี้นะคะก็คือแบบง่ายมากเลยจะกินแบบปกติบำรุงไปเรื่อยๆก็กิน1เม็ดก่อนนอนแต่ถ้าวันไหนที่รู้สึกว่าเราอยากจะ boost ผิว boost ความใส boost ความเนียนความออร่านะคะเจนก็จะกินไปเลย2เม็ด2เม็ดก่อนนอนนะคะถัดมานะคะก็คือ Vida Collagen Q10 ซึ่งตัวนี้เนี่ยเจนรู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยแค่เรื่องผิวมันช่วยเรื่องผมด้วยคือผมเจนจะบอกว่าเจนทำสีผมมาหลายรอบมากๆมันไม่ได้เสีย มากอะทุกคนที่ผมเจนคือแข็งแรงมากบอกเลยว่าช่างยังชมว่าผมแบบไปต่อได้เรื่อยๆคืออันนี้ก็คือสภาพผมตอนนี้ผมมันแบบเงาอะทุกคนดูดิ มันแบบ มันเงาแล้วเล็บอะทุกคนดูเล็บเจนอะมันยาวไวมากแล้วก็เล็บแข็งแรงมากทำเล็บบ่อยด้วยนะเพราะว่ามีเครื่องทำเล็บที่บ้านของตัวเองก็เลยแบบนั่งทำเล็บอะไรตัวของตัวเองไปแต่ว่ามันแบบมันฟื้นมาเร็วมากทุกคนมันไม่ได้แบบบางแล้วก็แบบ หลายอาทิตย์กว่าจะแบบหายบางคืออันนี้ยัง เล็บคือแข็งแรงมากเรื่องที่เห็นผลแบบชัดเจนตั้งแต่กินแรกๆเลยเนี่ยก็คือผิวอะมันดูใสขึ้นแล้วก็มันดูชุ่มชื้นแบบจากภายในทุกคนมันดูแบบมีน้ำอยู่ใต้ผิวมันดูแบบเห็นปะมันดูเหมือนแบบผิวมันชุ่มชื้นตลอดเวลาวิธีการทานนะคะก็คือเหมือนกันอันนี้ถ้าอยากทานบำรุงผิวปกติเนี่ยมันก็จะกินทั้งหมด2เม็ดก่อนนอนนะคะส่วนถ้าอยากให้ผลไวขึ้นอยากให้ผิวใสผิว glow แบบผิวชุ่มชื้นดีขึ้นอะไรเงี้ยก็จะกินทั้งหมด4เม็ดนะคะส่วนเจนก็จะกินประมาณ2เม็ดต่อ วันนะคะ ก็คือกินตอนก่อนนอน เขาเป็นคอลลาเจนเปปไทด์นะคะทุกคน ซึ่งเปปไทด์เนี่ยมันเป็นโมเลกุลเล็กที่สุดนะคะของคอลลาเจนแล้ว มันจะทำให้เราเนี่ยดูดซึมเข้าไปในร่างกายเราได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็คือร่างกายสามารถดึงไปใช้ได้เลย ไม่ต้องแบบย่อยอะไรแล้ว ก็ทางแบรนด์ก็แนะนำนะคะว่าควรจะกินคู่กับกลูตาแม็กซ์นอกจากที่จะมีคอลลาเจนกับโคเอนไซม์ Q10 แล้วนะคะ มีวิตามินซีนะคะ ที่สกัดมาจากผลไม้ 14 ชนิดก็คือแบบเยอะมากๆ ราคานะคะก็มีตั้งแต่ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่อย่างเงี้ยอยู่ที่ 399 บาท มี 52 แคปซูลนะคะ ก็คือกินได้แบบยาวๆ 1 เดือน อันนี้ก็หาซื้อได้ตาม Boots นะคะกล่องกลางแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นกลูตาแม็กก็จะเป็นกล่องแบบนี้เหมือนกัน 3 ซองนี้นะคะ 36 เม็ด ราคา 285 บาทนะคะ ซื้อได้ตามวัตสันทุกสาขาทั่วประเทศเลย ที่เป็นซองแบบนี้ซองเดียวๆนะคะ บรรจุทั้งหมด 12 เม็ดนะคะ ราคา 99 บาทอย่างเงี้ย 99 บาทนะคะ ซื้อได้ตาม 7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศเลย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Favorite Supplement of the Year ของเจนนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ ถ้าชอบมากๆนะคะ ก็กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งๆไว้ด้วยนะคะ อยากให้รีวิวแบรนด์ไหน หรือว่าอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย